เฮ้ย ฮอดไสแล้ววะ อิง อิงฮอดไสแล้ววะ อิง บักอิง
ยังอยู่เนี่ย
มึงจิตใจลอยไปฮอดไสกูถามมึงดู
ไปร้อยจังไดเป็นหยังล่ะ
มันฮอดไสแล้วตอนนี้
สิไปฮู้สะตื้อบ่เคยมาเมืองกรุงบ่เทื่อ
กูก็เคยเข้าด้วยป๊าด ไอ้ครับไอ้ฮอดไสแล้วครับไอ้
ว่าได้ละ
ฮอดไสแล้วครับ
ฮอดลังสิละ
โอ้
พวกตัวสิไปลงไสล่ะ
ไปลง
ไปลงหลวง
บ่ไปลงรังสิตนี่แหละครับเดี๋ยวลงอยู่แถวแถว
เฮาใส่ว่าเฮาสิไปเฮ็ดงานอยู่ปทุม
บ่เดี๋ยวต้องต่อรถไปกันเลย
ต่อรถเป็นบ่เนี่ย
เอา ไปถือว่าน้อบ่เนี่ยอายไปส่งบ่เนี่ย
เดี๋ยวรังสิตก็ได้ครับเดี๋ยวผมต่อรถไปอีก
โอ้
รถน้ำมันเบิดบ่ครับรถจังได๋เดี๋ยวคือเอจังซี่ครับ
บ่หลุมมันหลายช่วงนี้เขาเฮ็ดถนนใหม่ล่ะ
อ๋อ
เอาไปเฮา
ครับไอ้
จังซี่แหล้วเนาะ
ไอ้ครับ
มาคือ
ไอ้บ่เมื่อยบ่ครับ
กับเมื่อยอยู่ล่ะ แต่ว่าจักเฮ็ดจังไดแล้วบ้านเฮามันแล้งเนาะเข้ามาจังซี่ล่ะขับรถตู้ไปจังซั่นล่ะ
บ่คิดฮอดลูกฮอดเมียบ่ไอ้
หนี้มันหลายแล้วล่ะ เทิงธ.ก.ส.แน่ เงินล้านแน่ เงินดอกแน่ล่ะเอ้ย คิดฮอดลูกแปะตายก็บ่ได้เมื่อดอก ไอ้ว่านี่ล่ะป้ายนี่น่าจะลงได้แล้วล่ะเด้อ
ครับไอ้
โชคดีเด้อล่ะ
ครับขอบคุณหลายๆด้วยครับไอ้ได้ก็สู้ๆได้เด้อคนบ้านนอกคือกันเข้าใจกันอยู่ดอก
ไปพวกตัวคือกันสู้
เดี๋ยวผมใจ
มันบ่คือบ้านเฮาปานใดเด้ออยู่นี่ ฮักกันไป
อ่ะยิงไป มึงโอ้ย มึงสิเมื่อไปหอดไสวะอิง
คันสิไปนนทบุรีก็ต่อสาย29เด้อ
ครับไอ้ครับ
ใช่ล่ะ
เอ้าไอ้
สวัสดีสวัสดีสวัสดีน้อง
ไอ้ข่อยมาครับพอดีไอ้
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
พ่อคนบ้านเดียวกันไอ้
ครับ
มากันแยกกัน
อิง
ห้องอะไรเนาะ มีสำเนียงจิ
แม่นครับ
เอา
คนบ้านนอกบ่มีหยังหลายหรอกไอ้ผมไปก่อนเด้อครับ
อ้าวโชคดีโชคดีล่ะมันมานเด้อมันมาน
สู้ครับไอ้สู้ๆครับ
เฮียบอก
อันนี้ไผนี่
ปทุมธานี สวัสดีครับ
อันนี้อิงครับ
อิงมูโตนบ่
แม่นครับ
โอ้ พอได้พอกันโดน
ใครนะใครนั่นนี่
เออ
โอ้หน้าตากวนตีน
กินเขาวกินหยังไปล่ะ
บ่ทันได้กินเลยไอ้
เฮ้ยผมอยากดอกไอ้จะพาไปหากิน
เอาแม่มึงสิมือหอดสีเลยนี่
ไทยบัดนี้เออ
โอ้ เด็กน้อยหมู่ไปอยู่กรุงเทพเป็นจังไดน้อเนาะคือบ่ส่งข่าวน้อ เป็นตายร้ายดีจังไดลำบากลำบนแบบใดคือมิตรคือมีกันแท้น้อคือบ่อยากกลับบ้านบ่น้อ
มาเด้อ มาเด้อ กินข้าว กินข้าว
กินน้ำเนี่ยครับ
นี่แน่ เห็นหน้าตาเศร้าเลิกมาดีแท้ๆมือนี่
ได้หยังกินละเอ้ยป้าคือมีแต่น่าสุดแสบเท่านั้น
ลาบเป็ดกับลวกผัก
เอาพอดีละคอยได้หมูปิ้งกับแจวมานำเดี๋ยวไปเอามาก่อน
เออดีดีนี่นี่ ใส่แน่มาห้อ หมู่
คือเก่าละบ่มี
แน่บ่ว่าหมู่อยู่ไส บ่มีก็บ่ต้องกินเด้อค่ะเด้อ
ซุมเจ้านี่ก็เถียงกันดีดีเนาะ
จังว่า กูก็ว่ากูเฮ็ดบุญอยู่นะ เป็นหยังเจ้ากรรมนายเวรคือหนีบ่พ้นกูจักเทื่อดอก ผู้น่ะขี้ที่มักม่วนอีกต่างหาก
เบ้าไป
ต้นมาจะใส่มามากินข้าว
มาอ้ายหัวกะ
มาพาหมูมาพาหมูมา
หัวกะ ว่างเขาแล้วนี่
อันออกไปหับน้องมาจากอันขอนแก่น เนี่ยบักอาร์ตลูกพี่ลูกน้องคอยนี่ล่ะ
ครับสวัสดีครับ
หน้าตารูปหล่อคือกัน อันนี้ อิงหมูมัน นำกันมาเดี๋ยวอ้ายจะแนะนำเด้อ
ครับ
อันนั้นอ้ายมงคลอ้ายมงคล เอ้ยปาง อันนี้ต้นหอม
สวัสดีจ้า
อันนี้แจง กะ ทั้งเบิดนี่หรืออยู่นี่เนี่ยกะคนไทยบ้านเฮานี่แหละ เรามาเห็นงานกรุงเทพโดนซุ่มตัวอาจจะบ่ฮู้จักดอก นั่นล่ะ ที่เรามา
มามากินข้าวทุกคน
กินข้าว
กินกินกิน
นั่ง
นั่งนั่งนั่ง
มามาอ้าย
ปาติโต
อันน่ะ ไปจังไหนมาจังไหนล่ะคือได้ขึ้นมากรุงเทพมาเฮ็ดงานบ่อะ
ไอ้กับพ่อท่านถามอยู่
บ่ดอกครับบ่ท่านได้มีหม่องเฮ็ดงานเป็นหลักเป็นแหล่งดอกครับผม พอดีว่าที่เขามานี่ก็ เขามานำหมู่นี่แหละครับเขามานำอิง
เอาบ่
ผมหนีความฮักมาครับ
ห่วยคือว่าจังสันเนาะบานนี่
นาคือกับสภาพน้ำก็มีความหลักติ
นี่มันโอ้ย
อ๋อขอโทษคนละคนเนาะ
เป็นจังไดแล้วคือได้หนีมา
อยู่บ้านบ่ได้ครับ ผู้สาวมันน่ะ หนีไปคบกับ บักลูกตำรวจ
โอ้ย
ก็เลยอกหักเสียใจแห้งจนฮอดสิตายพุ่นล่ะอยู่บ้าน
ป้า
ก็เลยนี่แหละครับได้มานำกันนี่แหละครับ
อิงเอ้ย ว่าตายก็หาไม่ละดอกภาษา คนหักซื่อๆนั่น อยู่กรุงเทพนี่เพียบเลือกเอาโลด <laughs> สบาย
กินข้าวหลายๆเด้อ
จะไปจำแห้งนี่ก็ได้
มามากินข้าวนี่มา
มามากินข้าว
มามามา
ขอบคุณหลาย ๆ ครับอ้าย ผมอยากถามอ้ายว่า แถวนี้มีงานให้เฮ็ดบ่ครับ
เฮ้ยงานดี
ห่วย
บอกพี่บอกพี่บอกพี่น้อง ตอนนี้บ่รู้ว่าเขาเปิดรับสมัครบ่แต่ลองไปสมัครเบิ่งเพื่อเขารับ
เอ้าอีหลีบ่ครับ
แม่น
มีอีหลีบ่ไอ้
แม่นเป็นงานโรงงานเฮ็ดยาง ยางรถยนต์
อ๋อ
ขอบคุณหลายๆนะครับ
ยางรถยนต์นี่
ดีแท้
อู้บ่ธรรมดาดิ10 ล้อได้ต่อมือคือตภาพน้ำน่าสิเฮ็ดได้ดอกมั้ง
เฮ็ดได้ครับ
พากันไปถามไอ้เราเบิ่งนี่ล่ะ
บ่หวั่นครับไอ้ถึงสิหนักขนาดใดซุ่มผม
โอ้
สู้ตาย
นี่ล่ะ
พากันได้หยังกินเนาะ
เอ้า
มาเช้าออกเช้าแล้วไอ้มื้อนี้
โอ้ยกาเศร้าเบิดอาทิตย์เลย ท่านได้หยังกินล่ะ
สวัสดีจ้า
มามามากินข้าว
ผู้ใดนั่น
เอ้า
มาเด้อกินข้าวเด้อ
หวัดดีอ้ายเราไป
ครับอ้ายสวัสดีครับ
น้องบ่
น้องนี่บักอาดนี่
หนาก็บ่คือกัน
น้องลูกพี่ลูกน้องลูก
สวยแล้วพี่น้องสวยแล้วพี่น้องพี่น้องคนบ้านเองสวยแล้วโอ้ยเหนื่อย
อย่างของมึงบอกโส
แม่นหยังล่ะ
มึงเป็นอย่างนี้ก็ดีในเศร้าได้บอกนี่
สวยแต่แท้ละวันนี้ มีข่าวจึงมาแจ้งเด้อพี่น้องเด้อ
ดีดคัก
ว้าย
ของฝ่าวเว้าแม่
ก็ตื่นกันหมดแล้วนี่
เออมันเป็นหยังหยังของมึงนี่บ่โส
เรื่องใหญ่พวกเอ็งนี่ชิบหายกันทุกคนแน่นอน
เอา
อีหยังอีก
หยังล่ะ
ตอนนี้โรงงานที่พวกเอ็งทำอยู่นี่นะ ปิดกิจการ
มึงกวนตีนมั้เนี่ย
ห่วย
มึงสิหาว่าเป็นกิจการจังได
อีหยัง
กูพาน้องมาเนี่ยไปหา
โอ้ยตายตายแท้ๆว่าจะเอาเงินยุดใส่เสียงหวัดรถเนาะวันนี้เนาะจังสิส่งเงินกลับบ้าน
โอ้ยหนีบักหลายเสียวเงินใส่เนาะบาทนี่
เอ้าแล้วสิเฮ็ดจังใดดีอ้าย
ขันหาเงินบ่ทันสิ้นปีนี้พ่อกับแม่ประกายคงบ่ให้เฮาสองคนแต่งงานกันแท้
บักโส มึงแน่ใจดีว่าบ่แม่นข่าวปลอม
แม่
เออตัวอยู่บ่ดี
อาจจะเป็นข่าวปลอมก็ได้มึงเบิ่งมาคักเราบ่โส
แม่นมันอาจสิเป็นข่าวปลอมก็ได้
จ้าฉันจะขีบวดแกทำไม เขาปิดประกาศว่าปิดโรงงาน นี่จดหมายใครอ่านหนังสือเก่งเอาอ่าน
ต้นอ่านกระโดดต้น
อ่านมึงดูอ้าย
ตัวงูมึง ตื่นบอกมาเบิดเลยนี่
ถือกำปั้นกูเรื่องบอกให้
ๆอ่านเบิ่งดู
ประกาศหยุดประกอบกิจการ จากสถานการณ์เศรษฐกิจไม่เอื้ออำนวยเนื่องด้วยสภาวะการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด บริษัทมิชชั่นไทยและเครือข่ายที่มีสาขาร่วมกัน 25 สาขาทำให้กิจการไม่สามารถดำเนินการได้ตามปกติ ส่งผลกระทบต่อความสามารถในการหารายได้ บริษัทจึงไม่สามารถประกอบกิจการได้ต่อไป จึงจำเป็นต้องหยุดประกอบกิจการและเลิกจ้างพนักงานทั้งหมด
แม่
ตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาคม 2564 เป็นต้นไป จึงประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน
ขี้โม่ไหมที่นี่ของแท้
โอ้โห
บาปซ้ำกำซ้อนครับ แม่แต่หนาโรงงานกันยังบ่ทันได้ก้าวไปเหยียบ ผมก็มาหอด โรงงานกับปิดตัวรัดแล้ว
ได้แล้วไปดิโอ้ยปิดจังสิวะ
ดีละบาดนี้
เบิดกันหน้าที่ไฟประชาสัมพันธ์ที่ไฟฝันของข่อย
เฮาสิเฮ็ดจังใดดีเฮาสิเอาเงินใส่ไปรักษาอีพอ
โอ้
ตั้งสติก่อน อย่าเฝ้าตื่นตระหนกกระจายตื่นตุ่มใจเย็นๆ ตั้งสติ
แม่นสูเขาต้องตั้งสติเด้ปัญหาทุกอย่างมันต้องมีทางไป
ก็แค่โรงงานนี่ปิดเขาก็ไปให้กันโรงงานอื่นที่ล่ะ
เออ
ห่วย
สู้ที่ตื่นตุ่มไม่ยัง
ถูก
มันต้องมีทางออก ตั้งสติซะก่อน
เขาต้องสู้ดิ
ต้องสู้ ให้กำลังใจกันที่ล่ะ
เออ
สู้ด้วย
อะสู้ก็สู้
ต้องสู้
<laughs> มาแล้วมาแล้ว ตำบักฮุงตำบักฮุงปิ้งไก่จ้า
เอ
โอ้ยมือนี้คือเป็นมีแถเนาะมือนี่
อ มาถูกมายากลำบากปากเปียก
เออ เฮ้เนาะ
เป็นมิดๆแท้
เงียบคักเงียบแน่
บักเขียบบักเขียบ บักเขียบ บักเขียบ
ห่วย สิว่าบักเขียบักเขียบยังห้องอยู่นี่นี่ ตำบ่จ้าตำบ่
บักม่วงบักม่วง
ปิ้งม่วงจ้าโอ้ย ปิ้งไก่จ้า
กล้วยกล้วยกล้วย
ตำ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 บ่จ้าตำบ่
กล้วยกล้วยกล้วย
ตำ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  ตำบ่จ้าตำบ่
ไปขายคือไม่ไปขายทางอื่น
ห่วยก็คือบ่ไปขายทางอื่นอะล่ะ
ไปทางอื่นก็ไม่ไปขาย
ก็สร้างสิขายอยู่ดี
ไม่ยังไงเนี่ย นี่ นั่นสากแล้วตัวงานนี้งานนั้นหัวกูแตกตลอด บ่ถ่ายกระสากนี่แหละ
ตำบักฮวงปิ้งไก่แซ่บๆนัวๆต้องร้านน้องปางใจนะจ้า
ปรางใจพะนะ ว่าผมเป็นเสียบให้
ห่วยนี่ละจ้าแซ่บสุดแล้ว
มะม่วงตามผลฤดูอ่านบอกพี่ได้มะม่วงนะฮะมะม่วงผลไม้ตามฤดูกาลกินแล้วเป็นมงคล
มงคลพอดวะ ซื้อกับมงคลพอเปลี่ยนกับเปลี่ยนนะเสือน่ะซื้ออัปมงคลคัก ตายตายนะแม่
ลุกอีหลี ไปขายทางอื่นไป
เจ้าเราไปขายทางอื่น
หนี
หนีแม่
เหม็นกินหน้า
หนีแน่นะหนีแม่หนี
หนี อย่ามาหล่อลวงคนหล่อๆจังไง
บอกมึงเอ้ย
แม่งมาเนี่ย
ไอ้ ไอ้ เจือกม่วงนะครับ
ปักบัวยังครับ
บักม่วงย่างนี้ค่อยไปใช้เดี๋ยวนี้ ก็บักม่วงเนี่ย
นี่เสียเลยลูกค้า เออค่ะ เอาพี่
เอาบักม่วงนะครับ
เอาจักบาทครับ
เอาบักม่วง5 บาทครับ
เอาบักม่วงยังครับ
บักม่วงสม
บักม่วงสมมิแต่บักม่วงมั่นครับ
บักม่วงมันในบักม่วงมึง
เอา
หืมหืม
เออ
หืม หืม
จริง
หืม หืมหืมหืม หืม โอ้
มีเรื่องแต่เศร้าเด้อ
ไง
บ่จักใจ
เอ้ยปางครับ
หืม
เอ้ยปาง
ไม่หยังล่ะ
มีปิ้งไก่บ่ครับนี่
อุ้ยมีจ้า
อุ้ย น้ำปลาร้านุกปลายใส่หยังกระแซบ
ห่วยนวดที่สุดกันดีแล้ว
กินกับข้าวรสซองคือบ่แซบปะ
มึงไปกินกับแม่มึงคุณเด้อ
เอาปิ้งไก่40 บาทครับ เอ้ยปาง
ได้จ้าน้องเอกเดี๋ยวเอ่ยอุ่นไห้หอนๆเด้อถาข้าวนึง
ปาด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 คือพากันได้นะเห็นไหม โอ้ลำลำรวยๆเด้อ
มงคลนี่นี่
ห่วย ขอบคุณหลายๆเด้ออายปิ้งไก่จักไหวบ่จ้า
โอ้ยอายกินมาแล้ว ประกายเฮ็ดให้อายกินแล้วมาเช้านี่
โอ้ ก็ได้สนะ
อ้าย ประกายขอให้ อ้ายชนะเด้อ สู้ๆเด้ออ้ายเด้อ
อายได้สู้เพื่อเฮาเด้อ
ข้าวหนึ่งทาข้าวหนึ่ง
เอานี่เงิน เอาไว้ซื้อน้ำอยากน้ำกิน ส่งอายซ้ำนี่ล่ะ ไปพักผ่อนสา อายสิเฝ้ากลับมาเด้อ
จ้าอ้าย
ไปพักผ่อนซะ
เอาไว้ เจ้าจีไปใส่นั่น ไปไหนก็จังว่าเป็นสมัครงานไม่เป็นยังไงเขาเจ้าวางเลย
เอ้า ท่านได้ตอบมาอยู่เลยวะ ไอ้ก็เลยเห็นเขาเปิดรับสมัครนักมวยนี่แหละว่าได้เงินหลายบาทอยู่ ก็เลยว่าสิไปสมัครลองเบิง
สมัยของพี่ยานี่มาไหมดู
สมัครนักมวยดิ
นักมวย
หัวยัง
เป็นนักมวยดินี่
แม่น
เอ๊ะหน้าตานักมวยนี่หน้าตาละอ่อนจังเลย โอ้ไอ้เจ้าจะเป็นนักมวยดิ
แมนแมนแมนสิไปลองเบิงนี่แหละ
เอาลองมาดูเอา ไปคาบมา
ว่าบ่แมนบ่แมนบ่แมนแล้ว
นักมวยก็หมาก็เลยยังดิ
คนละอย่างคนละอย่าง
โอ้ย นักมวยดิเนี่ย
แม่นนักมวย
มันจะยกดู
เอาอยู่มา
เอาไปก่อน ห่วยห่วย
โอ้ยบักบ้ามึงเอ้ย
เรานัดกันซ้ายขวาซ้ายขวา
เดี๋ยวมึงทำใกล้กูไปเมื่อกี้
เอาใหม่
ซ้ายขวา มันจะหาไหม
เสาเดี๋ยวก่อนผมมีฉากเดี๋ยวดิ ไปโชคดีไอ้
ขอบใจหลายขอบใจหลาย
ขอให้สนะสนะเด้อไอเด้อ
ขอบใจหลาย วันนั้นฉากไอ้ฉากไอ้ ขอบใจหลายให้ไปก่อนเฝ้าเฝ้า
โชคดีครับโชคดี
โชคดี
กินแต่เหล้าไอ้นี่
โอ้พระเจ้า เขามาด้วยความสวยของเขา โอ้นี่มันมิสแกรนด์ยูนิเวอร์ซิตี้โอ้พระเจ้า โอ้ โอ้ my god โอ้ คือบุงามเนี่ยวะ
ข่อยกับอีแจงอะสิไปสมัครงานสาวห้างบิ๊กซี่ฝ่ายประชาสัมพันธ์พุ่นเด้
แม่นจ้ะ
กูก็ว่าอยู่คือแต่งตัวงามแท้วะ
โอ้เอาหน่อยยังไงล่ะ
โอ้ยตายแล้วมันลุกบ่ขึ้น
ขันรับสองอัตราด่วนพุ่นน่ะ
แม่น
ต้องฟ้าวไปเหรอได้นี่
ซุ่มข่อยฟ้าวไปก่อนเด้อมันสิบ่ทัน
เออไปฟ้าวไปอีดาสนะไปมันสิบ่ทันไป
3 4
พวด
เห็นหน้าสองคนนี่เลยจะกินตำบักหุ่งวะ
ร้านนั้นบ่
อีหยังของพวกมันวะนี่ มันย่างเข้าไปแล้วมันก็ย่างเข้ามา มันย่างเข้ามาแล้วมันก็ย่างออกไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอา จะสิไปใช้เอ้ย
ปิ้งไก่วะ
ไปใช่น่ะ
ห่วย
ว่าแม่นยังล่ะคือต้องฟ้าวเจ็ด
เอ้า
ไปใช่น่ะ
แล้วคือบ่ปากบอกกับเฮาวะเฮ้ย จะฝ่าวไปใส่
ดอกไม้ ไหวบ่ดอกไม้ นั่งก่อน หายเด้อ เดี๋ยวไอ้ไปซื้อน้ำมาให้
บ่อ้ายไหวอยู่
ยังไหน
อ้ายเด้
สำนีนึงไอ้ไหวอยู่แล้ว ไงบ่
คิดฮอดอีพ่อเด้เนาะอ้าย
ไอ้ก็คิดฮอดเราคือกันเป็นห่วงเราคือกัน แต่ไอ้สิบ่เฮ็ดทุกวิถีทางดอก ไอ้สิสู้ทุกวิถีทาง ไอ้สิบ่ยอมแพ้ แล้วก็สู้เพื่อเฮาพร้อม
พี่ชอบนะเสียงดีน้ำเสียงดีมากเลย
ขอบคุณค่ะอ้าย หนูผ่านบ่ค่ะอ้ายหนูร้องได้บ่ค่ะอ้าย
เป็นคนอีสานบ่
ค่ะ
โอ้นึกว่าอยู่ภาคกลาง น้ำเสียงแบบนี้ ก็ต้องให้ผ่านแล้วล่ะ
ขอบคุณค่ะอ้าย
สนใจอยากไปเป็นนักร้องสังกัดอ้ายบ่
สนใจค่ะอ้าย
ดีแล้ว แต่ว่าการจะเป็นนักร้องเนี่ย มันมีกฎเกณฑ์หลายอย่างเด้ถ้าจะเป็นนักร้องที่มีสังกัด ตัวเสียตามกติกาที่อ้ายตั้งไว้ได้บ่ล่ะคิดว่าเฮ็ดได้บ่
ได้ค่ะอ้าย หนูเฮ็ดได้ค่ะ
ตั้งใจนะถ้าคิดว่าได้ เดี๋ยวไปเจอกันที่บริษัทอ้ายอยู่ขอนแก่นเด้อ
ค่ะ
ค่ายบางสิงห์เดี๋ยวไปพอกัน
ค่ะ
โชคดี
ค่ะ
เดี๋ยวเจอกัน
ขอบคุณค่ะอ้ายขอบคุณค่ะ